สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ SPACEMAN Podcast ดำเนินรายการโดย การ Co-founder ของ Spacecraft Thai Craft Beer ถ้าพูดถึง Craft Beer เบียร์ในสไตล์ IPA คือตัวแทนของคำว่า Craft Beer ที่ดีที่สุด แต่ IPA คืออะไร มีที่มาอย่างไร และ IPA ปัจจุบันมีกี่แบบ วันนี้มาเล่าให้ฟังครับ ชื่อย่อ IPA มาจากคำว่า India Pale Ale เบียร์สไตล์ IPA เกิดขึ้นในอังกฤษในช่วงศตวรรษที่ 18 ในยุคนั้นอินเดียยังเป็นอาณานิคมของอังกฤษ ทำให้มีการเดินทางรวมถึงการขนส่งสินค้าไปมาระหว่างอังกฤษและอินเดีย และเบียร์ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่อังกฤษต้องการส่งข้ามทะเลไป ในตอนนั้นเบียร์สไตล์ Pale Ale และเบียร์สไตล์พอร์เตอร์เป็นเบียร์ที่ได้รับความนิยมสูง แต่เนื่องจากเบียร์ที่มีกลิ่นรสคั่วแบบพอร์เตอร์ไม่เหมาะกับอากาศร้อนชื้นแบบในอินเดีย เบียร์ที่ชาวอังกฤษในอินเดียต้องการคือเบียร์ที่ดื่มแล้วสดชื่น ทำให้เบียร์ในสไตล์ Pale Ale จึงเป็นหนึ่งในสินค้าที่อังกฤษต้องส่งไปสนับสนุนกองกำลังของอังกฤษในประเทศอินเดีย แต่การส่งสินค้าไปยังอินเดียดินแดนอาณานิคมในยุคนั้นต้องใช้การเดินทางทางเรือที่กินเวลาอย่างน้อย 6 เดือน เมื่อเบียร์ Pale Ale ไปถึงอินเดียก็อยู่ในสภาพที่เสียเสียแล้ว ทางรัฐบาลอังกฤษจึงประกาศหาคนที่สามารถแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ โดยให้ผลิตเบียร์ที่สามารถส่งไปยังอินเดียโดยที่เบียร์อยู่ในสภาพที่ดีอยู่ จนในที่สุดมี brewer ชื่อจอร์จ ฮอดสันจากฮอดสันบริวเวอรี่ที่เปิดโรงเบียร์ในแถบตะวันออกของกรุงลอนดอนและอยู่ใกล้กับท่าเรือของบริษัทอีสต์อินเดียตอบรับคำประกาศ เพราะเขามีสูตรเบียร์พิเศษที่ใส่ฮอปในปริมาณมาก และเป็นเบียร์ที่สามารถเก็บรักษาได้นานถึง 2 ปี โดยการ age เอาไว้ในแบบไวน์ในที่สุดไม่ใช่แค่เบียร์ตัวนี้ส่งไปถึงอินเดียในสภาพที่ดี แต่กลับเป็นเบียร์ที่มีรสชาติยอดเยี่ยมอีกด้วย ในเวลาต่อๆมาจึงมีเบียร์สไตล์ Pale Ale ในรูปแบบที่ใส่ฮอปเยอะขึ้น ออกแบบมาเพื่อส่งไปอินเดียในแบบนี้มากขึ้น กลายเป็นเบียร์ที่ให้ความสดชื่นจากการดื่มมากขึ้น เบียร์แบบนี้ในที่สุดก็ถูกเรียกว่าสไตล์ India Pale Ale สไตล์เบียร์ที่เปรียบเสมือนตัวแทนของคำว่าคราฟต์เบียร์ในปัจจุบัน และจอร์จ ฮอดสันก็ได้ถือว่าเป็นผู้ให้กำเนิดเบียร์สไตล์ India Pale Ale ให้กับโลกในทุกวันนี้ สาเหตุที่ทำให้เบียร์ IPA มีอายุยาวนานกว่าเบียร์ตัวอื่น นั้นมาจากการใส่ฮอปในปริมาณมาก ฮอปที่ใส่ไปในเบียร์นอกจากจะให้ความขมและอโรมา ยังเป็นพืชตระกูลไม้เลื้อยที่มีคุณสมบัติช่วยในการถนอมอาหาร เพราะฮอปมีคุณสมบัติเหมือนยาปฏิชีวนะที่ทำให้เชื้อโรคเติบโตได้ยาก มีการทดสอบสารสกัดจากฮอป เรื่องความสามารถในการช่วยป้องกันการติดเชื้อแบคทีเรียและเชื้อโรคต่างๆ รายงานหนึ่งจาก National Library of Medicine หนึ่งในหน่วยงานภาครัฐของอเมริกา ได้ทำการทดสอบหาส่วนประกอบในฮอป ว่าส่วนไหนที่ช่วยป้องกันการติดเชื้อ ผลที่ออกมาคือ beta acid ในฮอปมีฤทธิ์ในการต้านการเกิดแบคทีเรียสูงที่สุด เหมาะแก่การนำไปใช้ถนอมอาหาร และนี่คือสาเหตุที่ทำไมเบียร์ในแบบ IPA จึงมีอายุยืนยาวกว่าเบียร์ในแบบอื่น แต่ด้วยเทคโนโลยีในการผลิตเบียร์ยุคนี้ เบียร์มีการพาสเจอไรซ์ทำให้เบียร์มีอายุยืนยาวมากขึ้น โดยเฉพาะเบียร์ในแบบแอลกอฮอล์สูงๆ ที่ยิ่งนำมาบ่มต่อยิ่งอร่อย ปัจจุบันเบียร์ในแบบ IPA ได้ถูกวิวัฒนาการและได้รับการตีความในแบบต่างๆ แม้หน้าตารสชาติจะต่างกันออกไป แต่สิ่งเดียวที่เหมือนเดิมคือการใช้ฮอปในปริมาณมาก IPA ต้นกำเนิดที่เกิดในอังกฤษ ปัจจุบันถูกเรียกว่าสไตล์ English IPA เป็นเบียร์ที่มีแอลกอฮอล์ปานกลางถึงสูง มีฮอปเด่น ด้วยฮอปสายพันธุ์อังกฤษ ที่ให้รสชาติและอโรมาออกมาทาง earthy และ floral ตามสไตล์ฮอปอังกฤษ โดยที่ English IPA จะออกมาในแนว balance ระหว่างมอลต์และฮอป และยังมี IPA ในแบบอื่นอีกตามนี้ American IPA IPA ที่สดชื่น แอลกอฮอล์สูง มีฮอปเด่น แต่การใช้ฮอปจะเป็นฮอปสายพันธุ์อเมริกา American IPA ส่วนใหญ่จะให้อโรมาที่สดชื่นกว่า และยังแบ่งออกเป็น 2 แบบใน 2 ฝั่งของประเทศ IPA ที่นิยมในฝั่งตะวันตกจะเรียกว่า West Coast IPA ส่วน IPA ที่นิยมในฝั่งตะวันออกจะเรียกว่า Hazy IPA หรือ New England IPA โดยมีลักษณะตามนี้ West Coast IPA IPA สายคลาสสิก ตัวแทนฝั่งตะวันตกจากอเมริกา นอกจากจะใช้ฮอปสายพันธุ์อเมริกาแล้ว character หลักๆ คือความใส มีความขมมากๆ มีความ dry และ piney มีอโรมาแนวยางต้นสน เบียร์ที่คนชอบแล้วจะชอบเลย เรียกได้ว่าเป็นคลาสสิก IPA ก็ได้ เบียร์ของนักดื่มสายแข็ง เพราะ West Coast IPA แท้ๆ จะขมมากๆ Hazy IPA หรือ New England IPA IPA ตัวแทนฝั่งตะวันออก ปัจจุบันเป็นเบียร์ที่ได้รับความนิยมสูงมาก ไม่ใช่แค่จากในอเมริกา แต่เป็นสไตล์ที่ 2-3 ปีหลังมานี้ โรงเบียร์ทำกันทั้งโลก เป็นเบียร์ที่ขมน้อยถึงขมปานกลาง อโรมามีความจุยซี่ ส้มๆ เปลือกส้ม เป็นเบียร์ขุ่นที่เกิดจากการใส่ฮอปจำนวนมาก ดื่มง่ายกว่า West Coast IPA เข้าถึงง่ายกว่า นักดื่มหน้าใหม่ดื่มได้ง่าย เพราะไม่ขมจนเกินไป Double IPA IPA สำหรับสายโหดตัวจริง ใส่ฮอปแบบบ้าคลั่ง มีความขมสูงมาก แอลกอฮอล์หนักกว่า American IPA รสชาติเข้มข้น มีความซับซ้อนของมอลต์และความขมจากฮอปที่เข้ามา balance กับความหวานจากมอลต์ มีแอลกอฮอล์หนักแน่นตั้งแต่ 7.5% ถึง 10% ขึ้นไป Black IPA IPA สีดำ ที่ถ้าคนชอบก็ชอบ แต่ถ้าคนไม่ชอบก็เกลียดเลย แบ่งได้เป็น2ทาง ทางแรกคือมีความ hoppy ถอดแบบมาจาก American IPA ผสมกับกลิ่นคั่วที่ชัดเจน และแบบที่2คือมีสีดำแต่กลิ่นคั่วต่ำ และมีความ hoppy สูง Red IPA IPA สายแปลก ออกมาในสไตล์เดียวกับ American IPA ที่เด่นด้านฮอป แต่จุดที่แตกต่างคือ Red IPA จะมีความคาราเมล ทอฟฟี่ และ dark fruit มาผสมด้วย บางตัวอาจมีการใส่น้ำตาลทรายแดงในขั้นตอนการผลิต Cold IPA เป็น IPA สไตล์ล่าสุดของโลก ตอนนี้ยังไม่มีใครให้คำนิยามที่ชัดเจน แต่จากที่ผมเข้าใจ Cold IPA คือเบียร์ที่มีความบางดื่มง่ายในแบบลาเกอร์ แต่มีความขมและโปรไฟล์การใช้ฮอปในแบบ American IPA ทำให้ออกมาเป็นเบียร์ที่ดื่มง่ายกว่า American IPA เล็กน้อย เพราะเนื้อเบียร์บางกว่า ยังมี IPA อีกหลายสไตล์ที่ไม่ได้กล่าวถึง เพราะหาดื่มได้ยาก อย่างเช่น Sour IPA ที่เป็นเบียร์ไฮบริดระหว่าง Sour Beer และ Hazy IPA หรือ Milkshake IPA ที่เป็น Hazy IPA แต่มีการใส่แลคโตสเข้าไปเพื่อเพิ่ม mouthfeel ซึ่งต้องแจ้งกับนักดื่มให้ชัดเจน เพราะในโลกเรามีคนแพ้แลคโตสอยู่มาก สไตล์เบียร์มีอะไรให้ค้นหาอีกเยอะ และการค้นคว้าพัฒนาสิ่งใหม่ๆนั้นสร้างวิวัฒนาการให้แก่มนุษย์ในทุกๆด้านเสมอ สุดท้าย ขอฝากเรื่องการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เราควรดื่มในปริมาณที่พอเหมาะ และไม่ส่งผลเสียต่อร่างกาย ไม่ควรดื่มจนเมามายควบคุมตนเองไม่ได้ ดื่มแล้วไม่ควรขับยานพาหนะ ดื่มอย่างรับผิดชอบต่อตัวเองและรับผิดชอบต่อสังคม เรื่องราวของคราฟต์เบียร์ยังมีอีกมากมาย และพบกันได้ใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ